โอ้ อู่สงวนศักดิ์ตัวนี่ ทีมงานไหนทีมงานไหน โอ้ บ่อดิน ไปลงไปดูกันหน่อย สวัสดีครับอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ดิฝนตกสนุกเลยนะบ่อนี้นี่ โอ้ เหลืองอารามเหลืองอาราม โอ้ พี่โม่หรือเปล่านะ ใช่ โอ้ขึ้นบ่อซะด้วยครับอู้ อู้ อู้ โอ้ โอ้ยคันนี้ โอ้ อู่สงวนศักดิ์ ไป โอ้ทางนู้นก็เมฆฝนนะ แม่ ช่วงนี้ไปทางไหนก็เจอแต่เมฆฝนนะครับ โอ้ พี่โม่ ทีมงานพรชัยครับ โอ้น้ำสวยมากเลยดูดิ อันนี้ชะร่องให้น้ำลงก่อนนะ นี่ เจ้าโม่เจ้าโม่ โอ้โหดินแบบนี้แผ่น PE ต้องเข้านะครับทีมงาน <laughs> สั่งได้นะครับ สั่งได้นะครับแผ่น PE ครับถ้า ไม่อยากเสียเวลาแซะกระบะนะครับ ได้เที่ยวเพิ่มแน่นอนนะครับ 0929095898 นะครับส่งถึงบ้านเลยนะครับ จัดส่งวันเดียวถึงครับ โอ้นี่ ทีมงานนี่มีแต่อูสงวนศักดิ์ได้ไหม ลงไปเลยลงไปเลย ทีมงานอูสงวนศักดิ์ชัดๆเลย นี่มีแต่เมกาด้วยนะ มา โอ้เต็มกล่องครับ ตอนเดียว เมกาอีกแล้ว โอ้ สวัสดีครับ สงวนศักดิ์อีกแล้ว <laughs> ไปลงไป ไปลงไปเลย สงวนศักดิ์ล้วนๆครับ สวัสดีครับ อันนี้ทีมงาน ฮะ อู้ วิ่งยากไหมล่ะ <laughs> แผ่น PE เลยสั่งแผ่น PE เลย อันนี้ งานยาวไหมนี่ อ๋องั้นเอาเลยเตะเอา5 วัน ไม่มันถอดเก็บได้อยู่ เวลาเราไม่ใช้เราก็ถอดเก็บได้ครับ วิ่งดิน มันไม่ขาดนะแต่ถ้าวิ่งหินนี่ไม่เหลือครับ โอ้ ฝนจะมาแล้วนุ่น โอ้ คันนี้นี่สติกเกอร์นี่ไม่มีเลยนะ บนกระจก น่าจะเกะกะ บังสายตา นี่ โอ้สงสารเลยเสกกระบะเนี่ย พีโมครับ SH 130รุ่น6ทีมงานพรชัยครับ จากประโคนชัยครับ เริ่มเยอะเริ่มเยอะรุ่นนี้เริ่มเยอะนะครับพรชัยเริ่มเยอะ งานเหมาหรือเปล่าเนี่ยเต็มกล่องเลยครับ โอ้โหงานเหมาแน่นอนครับใส่แบบนี้ ก็หน้าฝนก็ทำอย่างนี้แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าหน้าฝนหรือเปล่าไอ้เมษาเนี่ยไม่น่าจะใช่นะไป โอ้ 8C ครับ 8C มาลงมาครับ โอ้ยวิ่งไกลๆแล้วนี่ น่าจะข้ามฝั่งไปเทฝั่งนู้นเลยนะ นี่ดู งานโหดขนาดไหนครับบางฝุ่นหลังนี่ไม่เหลือเลยครับ อ๋อ อู่สงวนศักดิ์อีกแล้ว น่าดูน่าดู อันนี้กันหมาก็ทำเองหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าอู่ทำให้ ดูครับ แม่สงวนศักดิ์ทั้งทีมเลยครับ โอ้ อ๋ออันนี้ทางอู่ทำให้นะนี่ อ๋อ ป๋าศูนย์ก็เพิ่งจัดมานะ <laughs> เอารถเสียแพรไปตักถูกใจ แม่ จัดเจ้าโม่มาครองเลยนะครับ แต่รุ่นนี้เขา PM 7,000 นะ ถือว่าเยอะนะ 7,000 ชั่วโมงครับ PM แบบยาวเลย 2.9 ล้านครับ 10% ก็ ดาว 290,000 ครับ ส่งน่าจะเดือนละ 50,000 นี่ครับตักนิ่มๆแบบนี้เลยครับ ลอกแบบนี้ก็น่าจะใช้โหมด A ก็พอแล้วครับ ไป โอ้ของมันเร็วด้วยดิ เยียบ โอ้ เอ๊ใช่คอมไหมนี่ ไม่แน่ใจนะครับ 8E หรือเปล่าวะเสียงแปลกๆดีอ่ะ อ่ะ โอ้ เอ๊สงวนศักดิ์ทั้งทีมเลย <laughs> สุดยอดเลยอะ เดี๋ยวไปทักทายเขาหน่อยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมือนผมอยู่พนมสารคามเลยครับเนี่ย มีแต่สงวนศักดิ์เลยนะ <laughs> งานเหมาก่อนนี่ นะเทตรงไหน ข้ามไปเลยเทเลยนะ โอเค <laughs> โอ้ FC อู่สงวนศักดิ์นั่น ข้ามไปเทเลยครับวิ่ง5 คันบ้างเนี่ย อากาศก็ แหมร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เอาถูกใจก็จัดนะครับพี่โม่นะครับใครมีทุนก็จัดนะ ดาว 290,000ครับ น่าจะรอดฝนอยู่นะวันนี้ ไป 7E หรือเปล่าเนี่ย